เหยียบหัวจิ๊บเหยียบหัวจิ๊บ เฮ้ยเพื่อน มึงดูตรงนู้นดิ
หึ อะไรอ่ะ
มี พ่อหนุ่มกับแม่สาวน้อยห้อยเป็นทำไม
ชิงช้าสวรรค์ไอ้เหี้ย
ดูดิ เหี้ยอะไรเนี่ยอย่างเหี้ยเลย โหเพื่อนเราต้องมาตรงนี้เอ้ย
One, two, three.
ตายห่าหมดแน่เลยเหี้ย
โอเค
1 hour later.
นี่แล้วก็โดดขึ้นนี่ โดดตามมาโดดตามมา เออ
อุ้ยอ่ะ
อุ้ย โอ้โห
กูเห็นใครมันยิง
โอ้ยใคร
1 hour later.
เนี่ยโดดขึ้นด้านข้างปื้มด้านข้างด้านข้างเฮ้ยเออ
อ่ะ
แล้วกูก็กระโดดขึ้นไปทางนี้ แล้วมึงกระโดดตามมาโดดตามมา
เออ นี่
เฮ้ย เชี่ย
อ่ะ โอเค
โอ้โห
โอเค ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา
กูขยับไม่ได้
เอาดิ
ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ย
A few moments later.
เออมึงโดดไปก่อนมึงโดดไปก่อนมึงโดดไปก่อน เออ เฮ้ยได้ มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มันจะมีที่ยืนมีที่ยืนโอ้โหเหี้ยหอยไป
กูจะเยี่ยมไปได้เลยครับ
หาจุดยืน เหี้ย
กูไม่ซ้ำ
กูตก
ไอ้ยี่มันไม่ยืนให้กูด้วยซ้ำอ่ะ
ไอ้เหี้ย
นรก ไอ้เหี้ยที่เหยียบก็มองยากชิบหาย
1 hour later.
เอาไปมึงไปก่อนมึงไปก่อน
อ่ะ
เออ
โอ้ยใครตก
โอ้ย โอ้ยเหี้ยเลยเนี่ยเอาไป
มันมองยากเฉยๆสีมันอะ
แล้วเอ้ยเดี๋ยวนะอลิสามาได้ไง เฮ้ย
ทำไมอะ
ไม่มีบัดดี้อ๋อมาแล้วบัดดี้มาคอยตรงเต่งเลย
บัดดี้มันห้อยอยู่ข้างล่าง
บัดดี้มา อุ้ย
อุ้ยอ่ะ
ขาอ่อนนะขาอ่อนนะโอ้ยเพื่อนอลิสาไงนี่โอ้โหลงไปเลยเหี้ย เหี้ย แบบเหี้ยนี่โคตรปั่นเลยสัส อะไรวะ ยังกูโอ้ยสไปเดอร์แมน เฮ้ยเฮ้ย What the fuck เหี้ยอะไรวะ โอ้ย
นี่
โอ้ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
โอ้ย เชี่ย
ท็อปปะล่ะตัวท็อปตัวท็อปเป็นไง
เชี่ยโอ้ยไม่ธรรมดาเฮีย
เฮียตัวท็อปตัวท็อป
เชื่อเพื่อนกูของจริงเพื่อนกูของจริงเฮียอะไรวะสัตว์ ถ้างั้นเราทำวิธีนี้ตั้งแต่แรกก็ขึ้นไปบนสุดเลยก็ได้มั้งไอสัตว์ แล้วก็ขึ้นทางนี้ อุ้ยชื่อมันดันเพื่อนได้สัตว์ เหยียบหัวแม่งอุ้ย
เอา
ปื้มปื้ม
WA ขึ้นมา
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนตื่นดื้อ
เอ้ยเอา กูล่วงไม่งดึงกูล่วงเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
2,000 years later.
ว่าเราเฮ้ย
เอ้ยอ๋อ
เฮ้ยเอาใครเนี่ยหาว เอาชื่อหาวไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย
แล้วกูทักแล้วกูทักหมด
เรียบร้อย ตัวกูแอนในปื้มก่อนจะทักก็ตัวกูแอนแล้ว
เชี่ย กูสู้เพื่อน
กูขึ้นมาแล้ว เฮ้ย
ไหนอะ
กูขึ้นมาแล้วเอ้ย กูขึ้นใหม่
กูเห็นมันอยู่ข้างล่างเลย
กูขึ้นใหม่ กูขึ้นใหม่
โอเค
ไอ้เหี้ย
A few moments later.
มาเมมปากแล้วเมมปากแล้ว กูเมมปากเอ้ย
1 hour later.
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาจิ๊บ
お前はもう死んでいる。何？
จิ๊บทำไม
เอาเอา
เอาล่วงไปคุณ
กูยืนอยู่แล้วกูร่วงได้ไง กูยืนอยู่แล้วกูเจ็บได้ไง ยืนอยู่แล้วขาอ่อนเลย
เคมาแล้ว
สไปเดอร์แมน
กูไม่อยู่แป๊บเดียวมึงตกอีกแล้วเหรอ
สไปเดอร์แมน
เฮ้ย
ช่วยกูด้วยตังช่วยกูด้วย
เอา โอ้ยกูตก ไอ้เหี้ย เหี้ยน้ำตาจะไหลสัส
แบกอยู่แล้วขาอ่อนเฉยสัส
แล้วดูบัดดี้จิ๊บบัดดี้จิ๊บแม่งห้อย ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้จิ๊บเอาเพื่อนมาด้วยจิ๊บไหวชิวไหวชิวไหวชิว ไอ้เหี้ยโอ้โหแต่ละมึงสไลด์อะไรขนาดนั้นนะ
เป็นความจริงของตาย
A few minutes later.
เราต้องพักหายใจกันนะเฮีย ไปไปไปเหยียบเหยียบเหยียบหัวจิ๊บเหยียบหัวจิ๊บ
กูท้อไว้เหี้ย
ไอ้เหี้ย โอ้ย
เริ่มตังรอโดดพร้อมกูตัง
โอเคโอเค
หนึ่งสองสาม
เออ
ไปยัง
ปึ๊บไปเหี้ยเลย อุ้ยเอา เอ้า What the fuck What the fuck เหี้ยอะไรนะ What the fuck
A few moments later.
ไปเฮ้ยเฮ้ยชิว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 กูจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่พึ่ง
อุ้ย
นี่ไง
เชี่ย
กลัวของจริงเป็นถึงพระราชาเลยนะเว้ย ไอ้ปื้มไอ้สัตว์ ไปไปไป โอ้โหกลัวขึ้นยากแล้ว
เตรียมตัว
ได้อยู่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  เอ้ย
เอ๊
ได้แล้ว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  ช่า เอ้ยอ้าวปื้มผูกคอตายเหรอปื้ม
แม่งไม่ฟื้นเลยเหี้ย
เหี้ย
อ่ะแล้วไปไง
บูทเอาไม่ใช่ไม่ได้เอ้ยเพื่อนเพื่อนกระโดดดิกระโดดดิเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวกูบูทนะเออนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ตังพูดเลยตัง
บูทลงมาข้างล่างเพื่อน ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตีนไก่หน้าผากไอ้สัส
ไอ้เหี้ย ไม่ได้พูดเลย